ผมมองว่าไอ้โจ้เนี่ยมันใจไม่ถึงที่จะไปฆ่าตัวตายหรอกโดยส่วนตัวนะแล้วก็มันติดมาเนี่ยมันนิ่งแล้ว มันติดมา3 ปีกว่า ไอ้ภาวะความกดดันเนี่ยมันยากนะครับมันยากนะครับ ถูกจับศาลพิพากษาประหารชีวิตลดเหลือจำตลอด ยึดทรัพย์ไปหมดเนื้อหมดตัวแล้ว มันน่าจะไปฆ่าตัวตายตอนโดนยึดทรัพย์หรือโดนศาลตัดสินใหม่ๆนะครับแต่ปล่อยยาวมากระทั่ง เกิดเหตุก่อนเกิดเหตุเมียก็ไปเยี่ยมไม่ได้มีส่ออาการเลยว่าจะฆ่าตัวตายยังคิดวางแผนชีวิตว่าออกไปจะทำอย่างไงดีจะสู้คดียังไงดี มันไม่ได้ส่อเหตุว่าจะฆ่าตัวตายแต่ผมก็มาสงสัยประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นหนึ่งที่อาจจะทำให้เขาคิดสั้นคืออาจจะเศร้าในชีวิตอ่ะ คือคำสั่งแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจมันเพิ่งออกไงเขาเป็นนักเรียนนายร้อยรุ่น57รุ่นเขาก็มีใครมีบางคนได้ขึ้นเป็นรองผู้บังคับการมีบางคนก็ได้ดีอาจจะไปเศร้าก็ได้ว่าเอ้ย เพื่อนไปได้ดีกันหมดแล้วเราแล้วชีวิตทำไมตกต่ำอย่างนี้เขาอาจจะคิดสั้นก็ได้มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางอ่ะผมยังไม่ได้ให้น้ำหนักไปทางไหนนะว่าฆ่าตัวตายเองหรือถูกฆาตกรรมนะครับ